สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของการงานของคนที่เกิดวันอังคารค่ะไพ่ใบแรกค่ะ2เหรียญค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ2ถ้วยค่ะไพ่ใบที่3ค่ะเดอะซันค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะหมอมองว่าอาจจะมีในเรื่องของการทำงานมากกว่า1อย่างนะคะหรือมีหน้าที่รับผิดชอบมากกว่า1อย่างทำให้สัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งๆเลยทีเดียวนะคะหรือไม่ค่ะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะต้องระมัดระวังเลยในสัปดาห์นี้แต่หมอมองว่าก็ไม่ได้ เลวร้ายมากจนเกินไปนะคะแค่ พูดคุยหรือทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมงานให้มากขึ้นนะคะหรือบางท่านค่ะอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันหรือบริวารนะคะที่ค่อนข้างเอาแต่ใจทำให้ท่านรู้สึกว่าการทำงานในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดได้ง่ายๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะหมอมองว่าก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือท่านและก็อาจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะในด้านของธุรกิจส่วนตัวอาจจะเป็นในเรื่องของการ หมุนเงินนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะหมอมองว่า ก็ไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันค่ะถ้าเกิดมีหุ้นส่วนต้องระมัดระวังการพูดคุยหรือการสื่อสารนะคะข้อตกลงต่างๆกับหุ้นส่วนอาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ได้นะคะแต่ในด้านของ ธุรกิจค่อนข้างที่จะ หมอมองว่ากลางๆนะยังไม่ได้ถึงกับมีลงทุนไปแล้วแล้วก็รายรับจะอู้ฟู่นะแต่หมอมองว่าถ้าเกิดใครที่ลงทุนธุรกิจส่วนตัวในสัปดาห์นี้นะคะก็ได้รับผลตอบแทนค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า กลางๆเท่ากับเหมือนเขาเรียกอะไร เท่าทุนหรือได้ทุนมาลงเลยจากทุนที่เราลงทุนไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะแต่รู้สึกว่า ค่อนข้างมีความสุขกับงานที่เราได้ทำนะคะในสัปดาห์นี้นะในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะไพ่ใบแรกค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2ราชินีถือดาบค่ะไพ่ใบที่3 2ไม้เท้านะคะสำหรับการเงินของคนที่เกิดวันอังคารค่ะสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดขัด เรื่องของการเงินบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เป็นไรค่ะอย่างไรก็ตามก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านนะคะให้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะหรือไม่บางท่านค่ะก็อย่างที่หมอบอกนะคะทำงานมากกว่า1อย่างหรืออาจจะมีงานเสริมเพิ่มเข้ามาที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าก็ยังมีเงินเข้ามาทำให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันนะคะ ในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะไพ่ใบแรกนะคะ1เหรียญค่ะไพ่ใบที่2 10ไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่3 8เหรียญนะคะบ่งบอกว่าสำหรับคนมีคู่ในสัปดาห์นี้ค่ะก็ เป็นในเรื่องของการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านของการเงินนะคะหรือไม่บางท่านค่ะอาจจะมีในเรื่องของการได้รับของถูกใจอะไรบางอย่างจากคนรักก็ได้นะคะหรือบางท่านค่ะ พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะให้ความรักของท่านที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะราบรื่นแล้วก็ค่อยๆที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะดีเลยหรือไม่ค่ะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักคู่ครองก็ได้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ด้วยก็ได้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะแต่หมอมองว่าความรักค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีปัญหากวนใจคิดมากเล็กๆน้อยๆกับคู่ครองนะคะแต่อย่างไรก็ถือว่า ถ้าประคับประคองไปได้หมอก็รู้สึกว่าความรักก็ยังผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันนะคะในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันอังคารไพ่ใบแรกค่ะสเตรนนะคะไพ่ใบที่2ค่ะ3ดาบไพ่ใบที่3ค่ะเด็กถือเหรียญนะคะสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้อาจจะยังโสดอยู่เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้ามีความรักเข้ามาก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดละออหรือช่างเลือกนิดนึงทำให้เรา ค่อนข้างที่จะมีคู่ยากนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารหรือไม่ค่ะบางท่านค่ะอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกันอยู่แล้วแต่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้มีเราเพียงแค่คนเดียวเลยอาจจะตัดสินใจ จบความสัมพันธ์เหล่านั้นในสัปดาห์นี้ไปก็ได้นะคะในด้านของการเรียนการสอบการแข่งขันของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ค่ะไพ่ใบแรกค่ะราชาถือดาบค่ะไพ่ใบที่2เด็กถือถ้วยค่ะไพ่ใบที่3ค่ะอัศวินถือดาบค่ะสัปดาห์นี้สำหรับคนที่ ในเรื่องของนักเรียนนักศึกษาในการเรียนการสอบนะคะถ้าไม่ขยันแล้วผลการเรียนเนี่ยสัปดาห์นี้ออกมาชัดเจนเลยนะคะค่อนข้างไปในทิศทางที่ไม่ดีเลยนะคะแต่ถ้าเกิดบางท่านค่ะยังอยู่ในช่วงของการติวเตอร์มีการเรียนติวเตอร์มีการเรียนเสริมมีการ ทำงานส่งเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ผลการเรียนดีขึ้นก็มีโอกาสที่จะทำให้การเรียนของท่านกลับมาดีดังเดิมได้นะคะหรือไม่ค่ะสำหรับคนที่เกิด โทษทีค่ะสำหรับคนที่สอบแข่งขันนะคะในเรื่องของการงานนะคะข้าราชการต่างๆนะคะหมอมองว่าความมุ่งมั่นของท่านค่ะถ้ามีความมานะอดทนนะคะตั้งแต่แรกเริ่มนะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันในสัปดาห์นี้นะคะก็คืออาจจะสอบได้เช่นเดียวกันแต่ต้องขยันมากๆตั้งแต่แรกเลยนะเพราะว่าไพ่ราชาถือดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของอุปสรรคเข้ามานะคะถึงแม้ท่านจะมีความอดทนเริ่มต้นกี่ครั้งก็ตามแต่ถ้ามีความมานะก็จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะในด้านของสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ หมอมองว่ามีในเรื่องของการปวด บ่าไหล่นะคะหรือมีในเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแลในเรื่องของสุขภาพ อันนี้ไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ ในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันอังคารค่ะไพ่ใบแรกค่ะ The Hangman ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ1ถ้วยค่ะไพ่ใบที่3 8ไม้เท้านะคะในด้านของสถานการณ์ทั่วไปสัปดาห์นี้ค่ะไม่ว่าท่านจะคิดอะไรก็ตามนะคะท่านอาจจะต้องมีในเรื่องของการเสียสละอะไรบางอย่างในชีวิตไปนะคะเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่านะคะค่อนข้างที่จะดีเลยเช่นบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือลาออกจากงานที่เก่าเพื่อจะหางานที่ใหม่ท่านก็จะได้งานที่ใหม่ที่ค่อนข้างดีและมีความสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินเลยทีเดียวนะคะหรือไม่ค่ะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะ มีเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์จริงๆแล้วคนอังคารค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะทำให้มีคนมามอบความรักความห่วงใยค่อนข้างมากแต่เราเองนะคะก็บางท่านอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ต้องคิดให้ดีนะคะหรือไม่บางท่านค่ะตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะเลือกใครนะคะสัปดาห์นี้อาจจะมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจจริงๆอย่างที่หมอบอกนะคะแต่ว่าหมอมองว่าในสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันนะคะค่ะวันนี้หมอแม่ขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 ค่ะหากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ